สวัสดีครับผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดแล้วครับ เป็นวันที่ ว่างงานอีกหนึ่งวันนะครับหลังจากที่จูนตู้ไว้บาง ตอนนี้อาจารย์ทีมงานเฮากะ กำลังขนตู้ลำโพงขึ้นรถครับตอนนี้ครับกับจอหนัง ขออนุญาตเบิ่งมอนิเตอร์ครับ มอนิเตอร์ไลฟ์สดครับขออนุญาตทุกท่านนะครับ อาจจะรบกวนเวลาอันมีความสุขของท่านนะครับ สักนิดหนึ่งครับมาชมการไลฟ์สด อันไม่มี เนื้อหาสาระอะไรเลย <laughs> บ่มีเนื้อหาสาระอย่างทุกอย่างครับ อ่าเบิ่งมอนิเตอร์ครับแม่มอนิเตอร์มาแล้วครับ ฟังเสียงครับฟังเสียงฟังเสียง อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เขาก็อยู่โกลังครับโกลัง โกลังไซเอนซาวครับ ผมมีการมีงานครับสวัสดีครับทุกคนทุกคนครับ นี่ก็คือรถหนัง จอสิบสองเมตรครับกำลัง ขนขึ้นครับ อ่า รถแห่มาเบิ่งรถแห่กันเลยครับ รถแห่เฮากำลัง จูนตู้เขาแล้วครับสามคันจูนเรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ สวัสดีครับไอโอม ไอโอมมาเช็คเบิ่งน้ำพงเหลือจะกรอก <laughs> นี่ครับเบิ่งจอหนังโอ้นิวโรงภาพยนตร์
อยู่น้อง
ครับรถหนังครับ หนังเฮาก็ใส่ตู้ตู้เป็นยังไงจ้ากันหนอ
ตู้เบ็ดว่าถูกกับ
โอ
เทอร์โบ
้ ก็บอกแหมมาตีตู้เองตู้ไม่ใช่ตู้พี่เสือ
ผมมีเงินซื้อครับ
โอ้ยเห็นจือสวัสดีครับนายวันชัยครับ อินงามครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
นิวนรงค์
สวัสดีครับกระป๋องเศร้าครับ นี่คือเวทีมินิจิบจิบมินิมินิสองครับแต่ว่า เอาหนังก่อนครับบนสวนของครับอาจารย์สัน สีม่วงเลยอาจารย์สัน
มาท่านยังครับ
โอ้อาจารย์เพชรนอนน้อยแต่นอนนะ เนี่ยมันถือรถเดือฟาดไปนี่ เหลือเหลือเหลือ มาเช็คเบื้องหลังพ่วงให้ได้โอม นี่ครับจอหนังครับบนมั่งจะเอาขึ้นรถแล้ว สวัสดีครับสุรเดชครับพี่กายไปงานจ้างนี้ด้วยครับหนังครับ รูปแสงสีเสียงบนตรงห่วงครับนี่ครับโอ้นี่เราลงเห็ดผู้เดียวเลยตอนนี้โอ้กล่องมาโอ้โอ้ โอ้ โอ้ยผู้เดียวอยู่ที่ตัวนี้ สมแล้วสีเขียวอยู่หรอก
เขียว
หมูนี่เราไปซื้ออะไรหน่อย
สวัสดีครับตำรวจแม่นครับโอ้จ้างหนังไอ้เบิ้งแน่ตำรวจแม่น จ้างหนังไอ้เบิ้งอันอยู่อันกุดน้ำใสนะครับโอ้ ระบบเสียงหนังบ่ต้องห่วงครับตู้ว่าเทครับ สวัสดีครับสุบินครับสวัสดีครับเสียหนูครับ เอส เอ็ม ซาวสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณพ่อสุดหน่อยครับสุริยาอ้วนค่ำครับ ตัวนี้จอสีสีเขาเอาขึ้นรถอีกคือจอสิบสองเมตรครับ ไปเบิ่งรถหนังครับ ก็ขอบคุณท่านกำนันอาครับเพิ่นเอื้อเอื้อเฟื้อรถหนังมาให้ เพิ่นสิตนศาสตร์เหมือนกับจะอยู่รถสุกไปสายหนัง <laughs> รถหนังก็บ่มี มีรถหมอลำครับนี่ครับขอบคุณท่านกำนันอาหลายๆ นี่สวัสดีทักทายกันครับคือคือครับจ้างไปเบิ่งหนังนี่นะจ้างหนังไปเบิ่งนี่นะครับเด้ออำนาจเจริญครับวัน คุณน้ำใสนะครับนี่ครับรถหนังครับ เบิ่งรถหนังครับ รถหนังดูนี่เป็นรถหนังหน่วยจอสิบสองเมตรครับ สติกเกอร์แกะออกไปติดไม้ครับจะไปติดอุบลไซซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดรุ่นไม้มาเบิ่งสติกเกอร์รุ่นไม้ครับ สวัสดีครับสอนอาจารย์สอนวรรณศรีครับอาจารย์บุญห่วมครับ เฮียรับหนังคืออะไรจักเมือนครับเท่าไรกับไปครับเพราะหนังใหม่ นี่ครับสติกเกอร์รุ่นใหม่เป็นแนวนี่ครับ จะออกงามๆแน่เลยครับเด้อ ตัวเก่ามันเป็นสีแดงสิครับตัวเก่า เป็นยังอาจารย์จอย
นั่งเล่นครับบ่มีเวียก
บ่พัดบ่มีงานบ่
บ่ครับบ่มี
โอ้ยมาถ่ายสีเกตแน่วันนี้ครับไอ้กบครับ ขอบคุณไอ้กบหลายๆครับกับ ดูแลสิกซิตครับ ทั้งอ่าจังหวัดศรีเกตครับ กับบ่มีงานครับ <laughs> มีงานเดียวนะมื้อนั้นนะไปสายฟรีครับ <laughs> ผมไปบ่ได้ครับผมไปผัดกำนันแล้วบ่ให้รถมาครับเราให้ รถมาใส่ครับ
ค่าค่าใส่หนัง
ค่าใส่หนังที่ให้รถคันหนึ่ง <laughs> เบสใสๆครับ หารับงานนี่เลยกบ ทั้งสีเกต นี่ครับโค้งจอหนังบ่เต็มรถครับเลยครับ ตู้ว่าเทค นี่รุ่นรุ่น ดับเบิลยู ที สองหนึ่งหนึ่งครับเสียงกลางเข้ากับสี่ตู้ทลอครับกลางละสองตู้ มีเท่านี้ล่ะ มีของเท่านี้บ่อยู่นี่ โว้ยไปดิเสียค่าแรงสี่พันห้าพัน โพดหรอกเว้ย เพิ่นว่าหนังหลายมันหลายมันว่ามันบ่
โอ้หลายอย่าง
สวัสดีครับบุญหลายมณีรัตน์บินโดรนในเบื้องแน่ครับ บินโดรนบ่ครับได้ได้ได้ครับ
หลายดอกวันนี้
เอาเอาโดรนไปเติมมันนะ สวัสดีครับเล็กนคร ขอไปงามๆมาติดขั้วเถื่อนนะครับสวัสดีครับพี่อ้วนขั้วเถื่อนเดี๋ยวจะไปไปไปติดให้เด้อพี่อ้วนเด้อ ไอ้โปรโมทครับที่ร้านขั้วเถื่อนครับอาหารเพิ่นโอ้ยแซ่บหลาย มาฉายอีกแน่นอนครับเดี๋ยวมาฉายอีกแน่นอนครับขอบคุณหลายกบครับรับการทำงานเห็นเลยครับโอ้ยการมีงานนะครับโอ้ยมีงานครับ แต่ว่าเตรียมตัวไว้ซื่อๆครับเพราะว่างานหนังเป็นงานที่แบบว่า จ้างมือนี่สายมือนี่เนาะครับเนาะส่วนมากเป็นบ่อยกบ มันบ่คือหมอลำหมอลำต้องจ้างไว้ครับหมอลำนี่เต็มเดือนครับเต็มเดือน ไม่พอใจครับเนาะงานหมอลำเขาเต็มเดือนเด้
โอ้งานหลายบ่ครับ
บ่ครับ
เป็นหยังครับ
ว่าง <laughs> ตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะสวัสดีครับเปียกเศร้าครับไปแห่ทางไหนน้อมานี่เปียกเศร้า มาเดี๋ยวน้ำเด้อสวัสดีครับสบายดีไอ้ซีโห สวัสดีครับสำรานเศร้าครับสวัสดีครับทุกทุกคนครับ นี่ครับหน่วยหนังจอสิบสองเมตรครับ ตัวนี้หน่วยหนังจอเจ็ดเมตรครับนี่ครับของเต็มรถอัญญะ นี่ครับ เบิ่งรถจะหักบ่ครับ <laughs> แต่หักดีหลายครับรถจีกแต่หักแต่หักครับผมมักมัก สวัสดีครับรัฐวัฒน์ครับสวัสดีครับเดชศิลป์ครับ สวัสดีครับจักรพันธ์แสนทวีสุขสวัสดีครับสวัสดีครับ เอกซ่าครับ เอฟ ซี จากกันทะลักครับจากหนังอยู่เบื้องทั้งอำเภอกันทะลักเลยครับจอเก็บเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นมินิมินิสองครับ มินิสองนี่เฮ็ดขึ้นมา มือมีกับมันมีคนไว้กับมันมีครับเฮ็ดไปซื้อ <laughs> สวัสดีครับต้องบาร์เบอร์ครับ สวัสดีครับระดับปีเตอร์เบิร์นครับ เอฟ ซี ครับ ว่ามันหลายอีตัวคือคือระบาดตัวมันหลายอีเลยนี่ สมมติเราคะแนนหาพันดอก สวัสดีครับสมพรครับสวัสดีครับน้องโบเวเอโบเว เอฟ ซี จังคณะว้าย เอฟ ซี
ค่าแรงสร้างตึกบ่ห้าพัน
จังคณะคือ เอฟ ซี หลายเลยครับโอ้ย เอฟ ซี น้องสายันเนี่ยบอกครับ <laughs> สวัสดีครับเอเจ้าครับสวัสดีครับอาจารย์ตอง สักมือสิไปเดี๋ยวนั้นครับเด้ออยู่ตั้งอ่าบางปูเฮาเก่าครับคิดฮอดคิดถึงครับท่านด้วยความรักและความคิดถึงเอ้ยมันเสียกันไหม
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
เอฟ ซี ครับป๋าคิดถึงนะครับเด้อคิดฮอดคิดถึงครับพี่น้องทั้งสมุทรปราการครับ คิดฮอดคิดฮอด สมุทรปราการบ่ อันนี้ก็ยังอาจารย์เพชรนี่ อันนี้ก็ยัง ครอบบ่นี่ สวัสดีครับผมเสาร์อาทิตย์นี่ขึ้นไปไสภูมิบ่เสียสายันครับสวัสดีครับพี่ต้นครับ โอ้ยไปออกงานเมืองหันบางปูหันกับบ่ได้ไปไปนั่งเด็กกับพี่ต้นเลยข้าใจอยากไล่สดอยู่ <laughs> รับไม่ฟังนะครับผม โอ้ยบอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำละเขาลำแบบไหนผมเองละก็ไม่เข้าใจ เอาไปไกลได้กล่องแน่ นี่ มุมกว้างนะครับ
ไปย่างไปย่างของน้ำ
สวัสดีครับพี่โตเอเชียครับ คิดหอยที่ถึงเลยขอเสียงไอ้ไม้ไทยนะครับผมสวัสดีครับสุกลก้านเหลือมิวสิกครับ มาแล้วมาแล้วช่วงนี้เป็นการ ที่เราขนเวที ของจอหนังนะครับขึ้นรถนะครับ ตู้เอมิเจอร์เราก็เพียบเลยครับผมครับเต็มรถอายะ ขอเสียงไม่ใช่เลยครับ มาหา เอฟ ซี ทั้งชลบุรีนะได้ป๋า เอฟ ซี ถ่าหลายๆครับรอสักครู่นะครับกำลังหาเงินเติมน้ำมันไปอยู่ครับชลบุรี <laughs> แต่ว่าไปอยู่บางชนนี่ระวังนะครับเด้อ ไปอยู่เมืองชน ระวังจะโดนแฟนทิ้ง นี่ครับรถหนังนะครับอภินันท์ในการจากขัดกันนั่นอาครับสติ๊กเกอร์แก้วแล้ว รถขั้นตอนกีตาร์มากับว่าเต็มรถเนาะโอ้ย ไปคนมาอีกไปคนมาอีก สวัสดีครับต้นบิ๊กมองครับไลติ้งครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับผม คิดฮอดเด้อครับเด้อคิดฮอดด้วยกันครับพี่ตัวเอเชียครับพี่น้องทั้งจังหวัดสกลนครครับโอ้ลำบากตากตำครับช่วงนี้ครับ อันพวกคือจะบ่สำบายไปได้ดอกครับเนาะ ขอเสียงอาจารย์ข้างนอกเนี่ยอาจารย์ข้างนอกเนี่ย เอฟ ซี จากข้างนอก อาจารย์ข้างนอกครับ
เอาไป
ไอ้ไอ้ไอ้อาจารย์ข้างนอกมาอยู่บ่
มาอยู่ครับ
เอ้ยตัวมามือถือก็จะรับได้บ่นี่ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับครับผม หมอลำหมอลำวิเชียรเฉลิมเพิ่นบ่ว่างเลยครับ หมอลำวิเชียรเฉลิมเพิ่นบ่ว่างเลย ครับ ผู้ใหม่ได้บ่ครับ เพิ่นติดงานนะเพิ่นว่า ครับผม คนหาที่เพชรของอาจารย์จ้อยขาดบ่ล่ะ ต่อไปขึ้นเนี่ยเล่าขึ้นเด้อ ครับผม
เจ้าคือผู้ว่างเอาไปสิ
บอกอะไรครับมันติดงานนะครับติดงานแล้วเดี๋ยวผมแคปหน้าจอยเบิ้งครับเอาสนิทก่อนนะครับเนาะคำไหลสดอยู่จ้า ครับครับ จะพาเพิ่นมาจ้างหมอลำครับเพิ่นจะได้วิเชียรไส้เลือดครับ เพิ่นว่ามองมักมองได้มักมองวิเชียรมองได้มักมอง มักมองได้เพียงยังเหรอวิเชียรไส้เลือดเหรอ ก็แล้วแต่บ่ ก็แล้วแต่เป็นของอะไรมันบ่ ของเราบ่ โอ้เอาที่เธอสบายใจโอ้ของอันนั้นเนาะโอ้คนละอันเนาะ <laughs> ก็แล้วแต่ละว่า เขาบอกจังได๋ล่ะก็แล้วแต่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 ละหมอ
เอาจะไหนก็ เอาเลย
สวัสดีครับอาจารย์เมเจจัง มีงานหลายวะเจจังเทอร์โบซ่าครับอำเภอตะการพืชผลเนาะครับ รับการรับงานให้เด้อเจจังเด้อหนังครับหนังก็มีเลย หนังกลางแปลงเฮาใส่ตู้ว่าเทคครับขางละแปดตู้ครับอ่าเสียงเบสยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ สวัสดีครับ ค่ำคูนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ต้อมครับ อยู่บ้านครับไม่มีงานทำก็เลยหางานให้ลูกน้องทำครับพี่ต้อม สวัสดีครับอาจารย์เบนครับผมอาจารย์เบนออกงานออกแบบกราฟิกให้นะอุบลไซน์ซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดภาพยนตร์นะครับออกแบบไปนะครับ ขอบคุณอาจารย์เบนหลายๆครับออกแบบ สติกเกอร์ให้ครับ บ่มีงานจ้า แต่ก็มีงานดอกเจจ๋องครับเพราะว่ากะ ตอนนี้เจ้าภาพก็เริ่มทยอยทยอยจ้างนะครับเพราะว่าใกล้สิออกงานนะเนาะครับเนาะ สวัสดีครับสุริยาภาพยนตร์ครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณหลายๆครับรับการทำงานทั้งยโสธรไหนนะครับเด้อครับ ผมมากๆครับ เอฟ ซี ลุงสุริยาภาพยนตร์ครับตั้งแต่หน่อยครับตอนนี้มีโอกาสได้มารวมการทำงานนำครับเนาะ เป็นตะมวนแต่ครับ สวัสดีครับหม่อมเสี่ยงครับ หม่อมเสี่ยงจ้างหนังอยู่บ้างเนี่ย ไปสายวัดนี่ นี่ครับรถหนัง <laughs> แต่ว่าเบิ่งครับของเต็มรถบ่ ของไหนใส่ได้อยู่บ่ล่ะคันใส่บ่ได้ก็ใส่ขึ้นหลังคาที่ล่ะ <laughs> ลอยกระทงยังยังมีครับลอยกระทงยังว่างอยู่ครับ พี่ต้อมครับ สวัสดีครับ เอส เค เค ครับจ้างรถแห่ครับหนังไปเบิ่นนะครับเด้อทั้งอ่าเลือกเลื่อมนาจครับ ที่เราคิดถึงนะครับเด้อ งานหยังครับเฮียครับโอ้ยวางงานครับขนของขึ้นรถซื้อมันตากฝนมาอีกหลายมือแล้ว สวัสดีครับวินัยอินทพิมพ์ครับสวัสดีครับ ระวังฝนตกนะครับ <laughs> ฝนตกกับยังครับเพราะว่าขนของขึ้นรถครับผมไม่มีงานหรอกครับ มันสมบูรณ์บ่ยามรถแดน นะ จ้างคนตีกันหัว อาจารย์คนตีกันกับจ้างหนังโป้ที่หม่อมเสี่ยงไปสายวัด <laughs> เนี่ยระบบเสียงเทียบกับนันทวันภาพยนตร์หน่อยครับ บ่ได้เทียบเทียบน้ำเพิ่นครับผมเฮ็ดไปตามหมู่ตามพวกแถวอุบลยโสเฮาศรีเกษนี่นะครับ บ่ได้เฮ็ดใหญ่ครับเพราะว่า หนังเป็นตัวเลือกสุดท้ายหรือ จังได๋แหละ มันบ่ค่อยมีคนจ้างหลายครับ แต่ทั้งสุรินทร์ก็หลายอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปครับมันคนละเขตแม่นบ่
แม่นครับ
เจ้าอยู่บ้านเจ้าอยู่ไสบ้านเจ้า
ศรีสะเกษครับ
ศรีเกษบ่โอ้หนุ่มศรีสะเกษ ซ่าแสบดาครับขนของหนีฝนบอกครับเฮีย เวทีหน่วยไม่หน่วยไหนครับนี่ครับหน่วยมินิสองครับนี่ครับ มันไม่มีมีมือมือมีมันมีรถมันมีคนไหวกับมันมีมีเวทีครับ เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทั้งหน้าเลย
ส่วนคนไปทางหน้าก็ได้ไฟยังสี สวัสดีครับแบงค์ชาญชัยอิทธิวงศ์ครับสวัสดีครับอาจารย์แบงค์ครับสวัสดีครับอันธีรพันธ์ครับ อยากได้ไฟประดับหมุน โอ้พี่ตั้มผมไม่ได้ทำไฟประดับด้วยครับ ผมทำแต่เครื่องเสียงเวทีและก็รถแห่และก็หนังครับ ไฟประดับไม่ได้ทำครับ แค่นี้ก็ไม่มีงานนะครับโอ้จอดเต็มอ้อยใต้ครับโอ้ยเสมออ้อยกลางก่อซีนหอกบหอนอหน่อยกับบ่ซ่อม รถคันนี้เป็นรถแกหน่วยมินิสิบครับ ตอนนี้เป็นเป็นสื่อขั้นใหม่แล้วเป็นมินิสิบสิบเจ็ดครับ ก็เลยบางงานก็เลยเอามาใส่รถหนังครับ มาบางปูอาจารย์ไปอยู่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ต้อมมากครับผมมีการมีงานใช้ระบบเสียงก็สีเสียงก็เรียกใช้บริการผมได้นะครับพี่ต้อมครับขอบคุณพี่ต้อมนะครับที่ให้กำลังใจทีมงานเครื่องเสียงทุกท่านครับ ครับรถตู้ครับรถตู้ไปพาไปนิดหน่อยวันนี้ไปจอตาอยู่ตรงไหน อาจารย์ข้างนอกอยู่อำเภอหยังครับเฮียยันอยู่ศรีเกตเดี๋ยวผมพาไปถามมันเลยครับเด้อผมก็บอกใจกันอยู่ศรีเกตจังหวัดไหน เดี๋ยวพาไปถามครับ อาจารย์ข้างนอก แต่อยู่ศรีเกตอยู่จังหวัดไหนเจ้านี่
จังหวัดศรีสะเกษครับ
เอาอำเภอไหน
อำเภอกันทรลักษ์ครับ
โอ้ กันทะลักนี่บ้านไหนไอ้
บ้านกวาวครับ
มันขวาวตะบนขวาวเหรอ
ตำบลกระแสงครับ
ฮะ
ตำบลกระแช
ตะบนกระแซง มันอยู่ไกลกันบอกกับผู้สลัน
ไกลเติบอยู่ครับ
ไกลเตืออยู่อ่ะ งานเขาทิมระเบิดเจ้าได้ทบระเบิดด้วยระเบิดบ่ฮอดบ้านเจ้าบ่
บ่หอดครับบ่หอด
โอ้
ปลอดภัยดี
ระเบิดมีแถวบ้านไหนไปอ่ะระเบิด
แล้ว พุสลอนครับ
เจ้าว่าเป็นคนไปดึกระเบิด
บ่ละ เอาคือเปียกนี่
เอาไปตากแดดดิ ตากแดดทั้งโค้งจางพอดีสายหนังหมูแดงนี่
อ๋อสร้างได้หันได้บ่
เออมันเปียกมันเปียกมันบอกได้ จอละลายเห็นเลย เนี่ยเวทีใหญ่มีทั้งหมดกี่หน่วยครับโอ้หลายหน่วยครับหันโมมีงานครับ สวัสดีครับทุกคนทุกคนครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้ยปานนี่เจ้าเขาแรงห้าพัน ขนของมันพอสิบนาที นี่กลายเป็นงานรับจ้างสายหนังอยู่ครับ โทรมาจ้างนี่นะครับเด้อโทรหาเนเด้อจำเบอร์โทรน้องได้บ่
บนแม่นบนบ่ได้เพียงหรอกมันนี่ มันโจ้บ่ได้ใส่เลย
ครับแล้วก็เอาสมิก่อนนะครับเนาะอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กด subscribe นะครับที่ช่อง YouTube สายัณห์ซาวด์ Channel นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ผมเองครับสายัณ ทองสวัสดิ์ครับ แล้วสิไลฟ์สดให้เบิ่งเป็นระยะระยะคือขนมเจียบกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ มีการเป็นงานสิไปถ่ายหนังงานบนให้เบิ่งครับตรงนี้ก็เอาสนิทเข้าก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ จวด